ยวผมจะทำการเอาแหวนไปเสื่องในถุงขนมตัวนี้ หลังจากนั้นผมก็จะเฮ็ดติชวนมันมาถ่ายคลิปนำผม หลังจากผมจะตั๋วมันมาถ่ายคลิปกินขนมอันนี้แหละ
ผมแบກຶ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมแบกึ คือวันนี้ผมจะทำการเซอร์ไพรส์แฟนผมนะครับท่านผู้ชม คือวันนี้ผมจะไปซื้อแหวนทอง น้ำหนักประมาณก็ 4-5 บาทนี่แหละ ก็ตามประสาคนมีเงิน เห็นไหม เห็นรถไหมท่านผู้ชม นี่ไม่ใช่รถผมนะ รถคนข้างบ้านเขามาจอด วันนี้ผมจะไปซื้อแหวนทอง เนื่องจากว่าวันเกิดแฟนผมเมื่อ 2-3 มื้อก่อน ผมไม่มีของขวัญอะไรให้เขา วันนี้ผมก็เลยแบบจะไปซื้อแหวนทองให้เขานะ ก็ประมาณ 4-5 บาทนี่แหละ ก็ไม่อยากจะขี้โม้นะ ก็คนมันมีเงิน และผมจะเอาไปใส่อะไรก็ได้นะ เพื่อเอาไปให้เขา เมื่อเขาเห็นแหวนทองที่อยู่ข้างในแล้วเขาจะรู้สึกยังไง เดี๋ยวผมจะไปซื้อแหวนก่อนนะท่านผู้ชม อันนี้ซื้อจริงนะ ไม่ใช่ขี้โม้ ไม่ได้แบบทำคลิปเตี๊ยมอะไรกันนะ ผมจะทำเซอร์ไพรส์เขาจริงๆ เดี๋ยวผมไปซื้อแหวนทองก่อน ท่านผู้ชม คือตอนนี้ผมกำลังย่างมาฮอดຮ້ານຄຳนะ เดี๋ยวผมจะไปเลือกเอาตัวประมาณ 4-5 บาทนี่แหละ เพื่อซื้อให้แฟนผม ตอนนี้ผมกำลังจะเช็คอิน
ຊິໂອນເອົາ ຫຼືຈ່າຍເງິນສົດ?
จ่ายเงินสดเลยนะ กำลังทำการจ่ายนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม คือตอนนี้ผมก็ได้กลับมาฮอดห้องแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าแฟนผมมันไม่อยู่ มันออกไปสระหัว ผมโทรหามันเมื่อกี้นี้ คือมันออกไปสระหัว คือตอนนี้ผมก็ได้ซื้อ เห็นไหมท่านผู้ชม มันคือแหวนทองคำน้ำหนัก 1 บาท แล้วก็ฝังเพชรมูลค่า 10 ล้านกีบนะ รวมมูลค่า นี่ก็คือบิลที่ผมไปซื้อมานะ เดี๋ยวผมจะทำการเอาแหวนนี่แหละไปซ่อนอยู่ใน น่าจะเป็นถุงขนมตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำการเอาแหวน เอาไปซ่อนเลยซะ เดี๋ยวผมจะทำการเอาแหวนไปเสื่องอยู่ในถุงขนมตัวนี้ หลังจากนั้นผมก็จะเฮ็ดติชวนมันมาถ่ายคลิปนำผม หลังจากผมจะตั๋วมันมาถ่ายคลิปกินขนมอันนี้แหละ เมื่อมันจกไปจกมา ຈົກໄປຈົກມາຖືກແຫວນ ເອົ້າ ແຫວນຢູ່ໃສນະວະ? เมื่อมันจกไปจกมาถืกแหวนแล้วมันจะรู้สึกยังไง ເອົ້າ ແຫວນບໍ່ເຫັນ มันก็อยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวอีกประมาณ 10 นาทีมันน่าจะมานะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูสีหน้ามัน เมื่อมันเห็นแหวนที่ผมซื้อให้แล้วมันจะรู้สึกยังไง คือผมจะเฮ็ดติก่อนนะ ชวนมันมาถ่ายคลิปธรรมดานี่แหละ แล้วก็นั่งกินขนมธรรมดา ก็จกไปจกมา เมื่อมันจกถืกแล้วมันจะรู้สึกยังไง เดี๋ยวอีกประมาณ 10 นาทีมันมา เดี๋ยวผมจะตั๋วมันถ่ายคลิปกับผมนะ ຖ້າເບິ່ງນຳກັນ ท่านผู้ชม ตอนนี้มันมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเอิ้นมันถ่ายคลิปเลยนะ ດຽວມັນຍ່າງເຂົ້າມາ. <coughs> ໄວແດ່ ມາຖ່າຍຄລິບແດ່. ຖ່າຍຄລິບແຂ່ງກັນກິນຂະໜົມ. ບໍ່ແມ່ນແຂ່ງກັນດອກ ໃຜກິນຂະໜົມຖືກເມັດທີ່ສຸດທ້າຍແມ່ນຊະນະ. ປ່ຽນກັນຈົກຜູ້ລະບາດ ຖ້າໃຜຈົກຖືກເມັດທີ່ສຸດທ້າຍແມ່ນຜູ້ນັ້ນຊະນະ. <coughs> สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสิ
ສະບາຍດີ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมแบกึ คือวันนี้ผมจะมาทำการทำคลิปแข่งขันกินขนมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนกันจก ຖ້າໃຜຈົກຖືກເມັດສຸດທ້າຍນີ້ແມ່ນผู้นั้นเป็นคนชนะ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มนะ ถ้าใครแพ้นี่ต้องเอาแบบ ถ้าใคร
ໂອ້ຍ ຫັ້ນ
ถ้าใครแพ้เอาแบบ เอาพลอยตีแบบนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา เฮ้ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มเกมเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเริ่มเป็นคนจกก่อนนะ ຈົກຜູ້ລະເມັດເດີ້ ຖ້າໃຜຈົກຖືກເມັດທີ່ສຸດທ້າຍນີ້ແມ່ນຜູ້ນັ້ນຊະນະ. แข่งกันนะท่านผู้ชม มันมีอยู่ประมาณ 20 ประมาณ 50 เม็ดนะ <coughs> ມັນບໍ່ກິນ. ถ้าใครจกถืกเม็ดที่สุดท้ายนี่มัน <coughs> ชนะ
ບໍ່ຢາກກິນ ກິນຕຳສົ້ມ.
ตำส้มอะไร มาถ่ายคลิปก่อน
ເອົາໃຫ້ແມ່ກິນ.
ປ່ຽນກັນຈົກ. ກິນຕິ.
ກູບໍ່ຢາກເດ.
ก็ยังไม่ถึงเม็ดที่สุดท้ายอยู่นะท่านผู้ชม เพราะว่ามัน
ສຸດທ້າຍໄດ້ບໍ່ຫຼືຊະນະ.
ຖ້າໃຄຈົກຖືກເມັດທີ່ສຸດທ້າຍນີ້ແມ່ນຊະນະ.
ກໍຍັງຫຼາຍເຕີບນະ. ຕັ້ງໃຈຈົກຕິ ເຮົາວ່າມັກຈົກ. กินติ อะไร ปรับกล้องผมทำไม มันไม่เห็นหัว
ນັ້ນແມ່ມັນເບິ່ງ.
ก็จะเบิดแล้วนะท่านผู้ชม ถ้าใครถึงเม็ดที่สุดท้ายนี่แม่นชนะ
ຢາກກິນກ່ອນ.
เอากินติ ทำไมไม่กิน
ນີ້ ຖ້າເຂົາຊື້ ສ່ຽງໂຊກບໍ່ຈັກ.
เฮ้ย คุณได้อะไร อะไร กล้องไม่เห็น คุณได้อะไร
ຂອງປອມບໍ່ຈັກ.
เอ้า ยังเฮ็ดหน้างงอยู่
ຂອງປອມ.
ไม่คิดว่าแหวนในขนม ดูดีๆ ของแท้หรือของปลอม เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ให้คุณดู นี่
ຈະຊື້ອີ່ຫຼີ ໃຫ້ຂ້ອຍ <coughs> ອີ່ຫຼີ ເອີ.
ก็ใครจะคิดว่าคนที่แสนธรรมดา หน้าตาหล่อๆ ผู้สาวบ่สนใจ จะมาพบคนน่าฮักและจริงใจยิ่งกว่าไผ เจ้าคนนี้
อะไร เออ ทำไมไม่ขอบจอกขอบใจ
ອີ່ຫຼີ.
นี่
ຍັງ.
โอ้
ນີ້.
ผมซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณ หว่าง 2-3 มื้อนี้ผมไม่ได้ซื้ออะไร
ຄິດວ່າຊິບໍ່ຊື້.
ก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ຂອບໃຈ.
เงียบกริบ ดูสีหน้าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะท่านผู้ชม
ຂອບໃຈ.
อะไรขอบใจ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แบบว่าผมซื้ออะไรให้ตลอดไง มันก็เลยไม่ตื่นเต้น คือแต่ละเดือนผมจะซื้อแบบแลมโบกินี่ ซื้อผอก ซื้อเพชร ซื้อแหวนคำแหวนทองให้ตลอด มันก็เลยไม่ตื่นเต้นปานใด ก็จะจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วนะ นี่ก็คือลูกผมเองนะ
โอ๊ย
หน้างงๆ โอ้ สีตามันแบบออกสีแบบม่วงๆ หน่อยหนึ่ง บ๊ายบายครับท่านผู้ชม ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ก็เงียบๆ กิ๊บๆ แบบนี้แหละ บาย บ๊ายบาย